Бас. Бочка. Бас. Бочка.
แค่ขับรถได้ปะ
เฮ้ย
Бочка.
ปิว
Колбасер, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас, колбасер, бочка, бас,
ว่ารถมีคนผมยิงนะ
голый, голый, колбасер,
ยิงเลย
бочка, бас, бочка, бас,
สวยมาก ขอถ่ายรูป
бочка, бас, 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 бочка, бас, бочка, бас, бочка, бас, бас, бас.
เฮ้ยทำไมรถบินขึ้นอ่ะเฮ้ยเอาแล้วพลังงานมหาศาล
โอ้ยรถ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 
เฮ้ย
ไล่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 อย่ายิงโดนคนขับนะไล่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 
ไล่ไล่ไล่
เข้าป่าแล้วมันเข้าป่าแล้ว
โอ้ยนี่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 มันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเชี่ยรถกูจะพังเฉยเลย
ยิงยิงบุกยิงบุกบุกยิงบุก
ไม่กระตุกไป
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
ไอ้กระสุนหมด
เฮ้ยเฮ้ยรถจะพังแล้วรถคันนี้จะพังแล้วคันนี้ไม่ไหวแล้ว
เราค่อย
คันนี้ไม่ไหวแล้วคันนี้ต้องซ่อมลงซ่อมรถให้หน่อยนะ
พี่ตามไป
เชี่ยลงไม่ได้
ยิงให้หน่อยบุ๊กยิงให้หน่อย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้อยาก
ซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้แล้ว
เดี๋ยว
ซ่อมแล้วเหรอ
ยิง
ถ้าเป็นปืนพกยิงได้เลย
ผมใช้ hunter พี่ยิงไงตามไปตามไป
ถ้าเป็นปืนพกก็คือเล็งแล้วยิงจากไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังนะเราโดนมันยิงอยู่
ครับแล้ว
มันน่าจะมีคนสองคนเองมั้ง
มีไม่เกิน2 คนอยู่ตรงไหนกันแล้ว
ตอนนี้อยู่
บอกนี่บอกอยู่ตรงเมือง
อยู่ B1 นำแผ่น5กำลังเข้าเมือง
ยิง
ไอ้เชี่ยมันก็ตกแค่ขับรถได้ปะ
อุ้ยปิว
ได้
ไหววะไหววะ
เดี๋ยวพี่
มันตายป่ะ
รถมันจอด
มันตายป่ะ
เดี๋ยวพี่จอดห่างๆพี่ อันนี้
นั่งในศพมันในศพมันตัวถนนในศพมัน
ได้ เฮ้ย
เจอศพมันแล้วเจอศพมันแล้ว
เลยขึ้นเลยขึ้นเลยเร็ว
ไม่ขึ้นได้วะ
ได้ยิงได้แล้วยิงได้แล้วยิงได้แล้ว
แล้วนะเคลียร์ไหม
ไปไหนบอกด้วย
ระวังนะ
ไปเมืองไปเมือง
ไปเมืองใช่ปะ
เลี้ยวขวาอะเข้าถนนแล้วเลี้ยวขวา
มันตาย
ได้ มีตัวเดียวใช่ไหม
ตายแล้ว
ตัวเดียว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เช็คดิ
รถมันล็อกไหมรถมันล็อกไหมรถมันล็อกไหม
มันมีอีกตัวหรือเปล่า
รถจะสะดอกมาใช่ไหมเนี่ย
อู่ว่าอู่เอามา
นั่นนั่นซ้าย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 
อู่มึงจัดการเลยเพื่อน
มีกล่องอะไรไหม
ก็แค่ระวังแบบบัง
เดี๋ยวผม
เมื่อกี้ใครยิงร่วงวะเมื่อกี้ใครยิงร่วงวะ
น่าจะพี่ปะพี่โหรไม่พี่โหรพี่นั่นแหละ
รถให้เขาเล่นดิเพราะเขาเพิ่งมาเล่น
บึ้ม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 เดี๋ยว
กลัวไหม
บึ้มครับเขาบึ้มได้ก็บึ้มมาเลยนะ
ไป
มายิงหน้ารถยิงหน้ารถ
ยกคนถอยยกคนถอย
ส่วนเยอะเนาะถามจริงยิงให้รถบึ้มจริงอ่ะ
ยิงรอบบึ้มได้
ปล่อยก็ปล่อยได้นะ เคลียร์เลย จะเคลียร์ละ
แผน
พอดีเลสอะ9 มมปาร์ตี้
มันพังยากนะ
ปืนแคนไม่ไหว
โอ้ยมา
มานี่มานี่
แย่ละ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 
ถอยถอยถอยหนีก่อน แคนชิบหายแคนชิบหาย
แกเลย
ถอยถอย
ถอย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  ไม่ใช่เป็นในบูมนี่ฮาเลยครับ
เฮ้ยไอ้บูมเหรอ
บูม แค่หามทองคำตัวโฉ
เขาไปไหน
ก็เขื่อนหรือไม่ข้าม
ข้ามเถอะ เราต้องข้ามนี่ไปทางเส้นนี้นี่ ไปทาง BC3
แป๊บนึงโดนกาดยิง
อ๋อนี่ไงไอ้รับระเบิดคัดอะที่ตัดอะ
อุ้ย เอา
อุ้ยอาหาร
เฮ้ยเจอถุงมือเจอดิว
เฮ้ย มือถุงมืออะไร
ถุงมือ ช่าง
อุ้ยโอ้โหของ sniper
โอ้ อันนี้ดีจริง SVD แบบเบิ่มๆเลย
อมเบิ่มเลย
มันมีปืนป่ะแคนในนั้น
ไม่มีพี่
อ๋อเฮ้ยงั้นก็โอเคแล้วเที่ยชุด
มีของแต่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไปไป
ไปไปไป ปิดให้ด้วย
SVD ไม่มีปืนเหรอ
ไม่มีปืนมีแม็กมีของแต่ง มีชุดมี
อะไรสีส้ม
เรียบร้อย
เรียบ
เรียบร้อยลงมาตั้งเก่ง ลงดี
ๆแย่สุด
Step bro, help, I'm stuck.
Thanks, Step Bro. That's what family's for.
โอ้
เองมา
ไป
A few moments later.
ยิงเหรอ
เขายิงมา
ข้างล่าง ถึงสองล็อก
And you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance. They say the boys don't care. So let's make it a party.
อย่าด้านหลัง โอ้ย
หมด
เหลืออีกกี่ห้องวะ
เหลืออีก4ห้อง อันโบเดี๋ยวให้กูสะดอกก่อน
ไม่มาเตรียมดู ฮะ กูว่าแม่งไม่ใช่แล้วมันกูยากแปลกๆว่ะ กูยิงนะ เอาหน่อยสิวะเพื่อน ได้ห้อง
เอาไง ต่อ
อีกห้องนึง เหลืออีกกี่ห้องวะห้องเดียวปะ เหลือห้องเดียว
ห้องเดียว ขอหาอันง่ายๆ
ไอ้เชี่ยผิดไอ้สัตว์ กู cover มึงเงาอะไรมึงอะไร
อันนี้ล็อกห้อง
หมด เดี๋ยวนึง
อยู่ครับ
ต้องออก
เฮ้ยได้ละ
ได้ละโกยเลยโกยเลยห้องเดียวพอโกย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 
นั่นด้วย
30 seconds left.
โอ้โกย
ได้อยู่ที โอ้ซอมบี้มา ปืนหล่น เปล่าปืนหาย
กูเก็บมากูเก็บมาไอ้เหี้ยซอมบี้หน้าห้องเต็มเลยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วโอ้วิ่งวิ่งวิ่งออก
ช่วยเปล่า
เฮ้ยมาช่วยด้านล่างหน่อย
รอดแต่ว่าซอมบี้
รอดก็เหี้ยแล้วมึง เหี้ยโววอทีมาเนี่ย ไอ้
วิ่งขึ้นมา
วงเก็บปืนไป
เก็บมา
คุณมาเหรอ
ไม่ซอมบี้
เกิด
เยอะมากๆ
ไอ้เหี้ย20-30ตัวอยู่ด้านหน้าห้องเนี่ย เพราะว่าทำไมแม่งแหลก
แล้วได้เลยมั้ง
หายแล้วแม่ง
ได้ในตู้หนึ่ง
อย่างนี้ไม่สวยโอ้มึงปิดประตูอย่างนี้ไม่สวย
บังเกอร์ไม่ได้อะ
เปิดให้หน่อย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 
พี่จะล่วงแม่เพราะแม่ปั๊มไม่โหลด
โอเค
โอเคโหลดละไปละ
สรุปผลประกอบการนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
UMP
ว่ามา
UMP 1กระบอก กับลูกซองหนึ่งกระบอก
เครียดเลย
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่ค่อยคุ้ม
ได้อยู่ไม่เป็นไรดีกว่าเสียฟรีดีกว่าเสียเวลาคีย์การ์ด
ไม่เป็นไรช่างเดี๋ยวหา
เสร็จยัง
เสียงอะไรอ่ะ พี่การ์ด เสียงไม่อ่ะ เสียงอะไรอ่ะเหมือนฝนตกเลย ฮัลโหล
เออรถ
นะไหนอ่ะ
ทิศ S
เสียงรถเสียงรถ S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 
พี่พัดเบาเสียงพี่ เสียงพี่
ออกก่อนออกก่อนเร็ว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 คน
ถอนเลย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 
ไปไปไอ้เชี่ยเว้ย หาละ โอ้ยกูเหนื่อย รับกูหน่อย รับผมด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้ไปถอนขนาดนั้นคนอยู่ในนี่แหละ เอารถแอบ
ไปไปไปแอบเดี๋ยวผม โดนยิงหัว
มีสองตัว ตัวหนึ่งเสื้อส้มกำลังเก็บของ
เข้าเซิร์ฟไม่ได้เป็นเลยวะ
ฟัง
เสื้อส้ม
กำลังเก็บของเสื้อส้ม
มันเก็บของ
ยิงเลยยิงเลย
ยิงยิงยิง
ข้างศพผมอยู่ข้างรถอะรถตำรวจระวังเก็บของให้ผมนะ
ข้างรถมันกำลังเก็บของเข้าเลยเข้าเลย
โอ้ยไม่มีรถไหม
มอบก่อนมอบก่อน
รถใหม่คันรถใหม่คัน
มันกำลังเก็บของ
อ้าวหลุดเลย
รถมันไม่ได้ขับผ่านหน้าเราไปใช่ไหม
ไม่มาขับเส้นใต้
โอเค
แย่ละกลางถนนเลยเก็บของ
ไม่แต่ตัวกลางถนนยิงยิงให้หลุด
เจอรถตำรวจ
หลุดเลย
เอ้ยอูร
ถของเรา
บนรถมีคนผมยิงนะ
ยิงเลย
มันขับหนีไปแล้ว
มีอีกตัวมีตัว
เก็บของหน้ารถตำรวจให้ด้วยนะ
เดี๋ยวโอ้คน อยู่หลังรถตำรวจ ตัวหนึ่งพุ่มๆอยู่
พี่แม็กยิงได้ปะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายปะ
เพราะว่ามันไม่ตายไม่ตาย
โดนไหม
ไม่เจ็บ
ไม่รู้
พัดช่วยดิ
ตัวนึงผมหลุดเหมือนกันเนี่ย
เข้าเกม
เดี๋ยวนะ
เสียงรถมันจอด
มันจอด
มันจอดรถ
ในปั๊มมีคนเอาบุก
กูเช็คให้อยู่มีเอ้ยซอมบี้นี่หว่า
จอดรถฝั่งไหนบอกพี่หน่อย
ในปั๊มไม่น่าคน
รถไหน
ผมยิงเจาะยางนะ
มันจะมีรถตำรวจอยู่คันหนึ่ง
ใช่ใช่
เนี่ยอยู่กับผม
เฮ้ย ทำไมพวกเราใส่ชุดขาวหมดเลยล่ะ เหมือนเป็นธีมอ่ะ
ไม่ก็เราเป็นหน่วยหมีขาวไม่ใช่เรียมขาว
หน่วยหมีขาว
แปลว่าAK ยูไม่มีดิ
ขอชื่อ ปั๊บมาฟิว เนี่ยมาละ
แล้วอย่าแล้วยิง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 ปัง
ฮัลโหล
แต่ยิงสิ
ลั่นครับลั่นครับโทษ
ผมเคลียร์ของออกจากรถแล้ว เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อีกแล้ว
เกมไวงานไว
อ๋อนี่เราไม่มีแม็ก M9 เลยเหรอ
เฮ้ยใครอ่ะพี่แม็กหรือว่าพี่พัดไปยืนอยู่ตรงนู้นหน่อยยืนอยู่กับเพื่อนๆโอเค
เย่
ผมว่าตอนนี้วิวสวยมากพอจะขอถ่ายรูปนะถ่ายละหนึ่งแชะ
เตะคันใหม่ให้เลยเหรอแล้วคันเก่าอ่ะ
เขาจะครับ
เขาจะทำอะไรนะ
เขาจะการ
เดี๋ยวก็เสกคอยนู่นไง
แย่แล้วไม่มี night vision
มีอยู่ในกล่อง
โอ้
ทันไม่ออกเหมือนเดิม
ไหน
เมื่อบ่ายที่พี่นัดติดรถติดเขาก็ทำอย่างนี้
อย่าโยนกล่องแบบนั้น
ไม่ผมไม่ได้โยนกล่องผมวางพื้นพี่ดูดี
ๆเมื่อกี้อยู่ท้ายกระบะเห็นอยู่
ๆไม่นี่ผมวางนี่ผมตั้งใจวางพี่ก็ว่าผมมัว
แอดเฮ้ยแอดวางซีโฟวะไอ้บุ๊กขโมย
โอ้ชิบหาย
แคน
วิ่งดีครับ
ใน vision อ่ะ
นี่อยู่แคนกล่องที่เห็นอยู่จริงๆนะกล่องที่ไม่ใช่ของที่ไม่ใช่กล่องตัวเคกล่องตัวเอ็กอะ
คือเหมาะกับการเอามันไปทำเป็นรูป background มาเลย
อาจจะมีคนเอาไปแล้วที่เสียใจนะ
โอเคละ
ครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับทางศาสนาในอเมริกาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ไอ้บุ๊กอะไม่ค่อยอยากเล่นเลยช่วงเนี้ยดูจากทรงละ
อ้าว
มันไม่ค่อยอยากเล่นเกมนี้ละ
โอ้ยทำไมคิดกันนะพี่
เอ้าหลุด
เอ้า
หลุดกูขับรถให้หน่อย
ไม่ผมเห็นรถมันบัก
มันไม่ค่อยได้นอนด้วยแหละ
มาบุ๊กมานั่งนุกไซโดกันบุ๊ก
หลุด
รู้ไหมว่า
ที่หลุดเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมรถบินขึ้นอ่ะ
โอ้ยแย่แล้ว
เอือ
อะไร
Altitude rising. Sphere.
เฮ้ยเอาแล้วพลังงานมหาศาล
นี่ตายแน่ๆตาย
อะไร
หายแล้วชิบหายแล้วโอ้พระเจ้าอาเมนเฮ้ย
อะไร
ออกมาเรียบร้อยขึ้นไปอีกรอบนึง
คน
กับหาพระเจ้าเฮ้ยคนเหรอ
คน
พี่นัทคน
ข้างหน้า
ที่รู้
เห็นแล้วหลังเราอูไอ้เหี้ยอะไรกันรถเราเนี่ย โอ้
ขับรถกระบะหน่อยดิ
มึงอย่ากดสตาร์ทรถ ขับเลยขับเลย
ยังอยู่
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
แม่งเอ้ยมันตาย
อุ้ยระเบิด ใครยิงอะไรระเบิดอะรถระเบิด
หน้ารถเรา รถกระบะออกได้ปะ
ไม่ได้
ออกถอนเลย
พี่รุดพี่รุดพี่รุด
ถอย
เอามันยิงรถตำรวจทิ้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไร
ถึงไม่ใครขับรถกระบะออกไปอ่ะ
ยังมีใครอยู่ไหมรายงานหน่อย
นี่ผมอยู่
ถอนเลยถอนเลย แม่ง
ขับออกยัง
ขึ้นไม่ได้พี่มันล็อกหน้ารถแล้ว
ฮะ
มันอยู่หน้ารถมันอยู่หน้ารถ
ถึงตายหมดแล้ว
ยังเหลือแค่มัน AFK หลังรถอ่ะ หนึ่ง กับผมอ่ะคนหนึ่งนอนอยู่
แอบไว้แอบไว้ตะกี้ผมเห็น2ตัว ปืนก็หนัก
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งแต่มันนี่มันคือตี้ที่ยิงกับเราตอนแรกอ่ะ
Hello World เนี่ย
ใช่ใช่คือตี้ที่เรายิงกับเราตอนแรกแม่งเอ้ยเกือบ
ยิงรถเราระเบิดเลยโอ้โห
ไม่คือมันไม่ยิงรถเราระเบิดเรา
เดี๋ยวหยุดก่อนตอนเนี้ยใครตายบ้าง
ผมอูตาย
ปีหลุดใช่ไหม
หลุดยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ยได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงตู้มาใครทำอะไรระเบิด
รถตำรวจระเบิด
มันหลุดอ่ะ
เราแต่ตอนนี้เราสู้ไม่ได้แล้วต้องถอน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถอนไปไหนถอนไปบ้าน
กลับบ้านต้องกลับบ้าน ไม่เป็นไรมีเขียวพี่นัทแตกแบบแตกจริงๆ
ไม่ใช่แม่งคุ้นหงุดหงิดเลย
แต่มัน
ใช่มันหงุดหงิดตอนหลุดจุดปะทะกันนี่แหละ
ก็คือรถผมกับบุ๊กอะเด้งแบบลอยเลย เลยยิงมันไม่ได้เลย
ใช่ป่ะรถระเบิดยัง
รถกระบะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ฆ่าตัวตายไปเกิดบ้านเลย
เกิดบ้านไหมเนี่ย
โอ้โหอยู่ตรงนั้นอย่างเยอะ
ต้องเกิด sector บ้านเราเราวิ่งไป เกิด
ดูคลิปผมอะ คลิปผมคือเห็นเป็นตัว เชี่ยอย่างเชี่ย
เหมือนกัน
มันละมันน่าจะลัง
มันหลบอยู่หลังต้นไม้อะ เห็นเลยนั่งหมอบอยู่
ใช่ แต่ถ้าเราอยู่ครบมันก็ ถ้าเราไม่ออกทางทันทีอะ ว่าอาจจะโดนหมดรถ
พี่บุ๊ก
อ๋อไม่คือมันเห็นรถพี่พีตั้งนานแล้วเห็นแบบ พอเราจอดรถแยกสองคันไงแล้วเราเอารถกระบะก่อน แล้วเสร็จแล้วมันก็เห็นรถตำรวจมันก็เลยดักรอรถตำรวจไว้
คงคิดว่าเรารถตำรวจมาเป็น
ใช่ใช่
แอดมินน่าจะจำนวนคน
เรา
ความเหี้ยคือ ตอนที่รถแม่งบินขึ้นเนี่ยแหละ
ก็คือ
ตกอุ้ยเสียงปืนแค่
ได้ยินเสียงมันยิงเป็นชุดเลย
บอกว่ามันบึ้มรถแล้วล่ะยิงกันอะไรเนี่ย
เชี่ยอาร์พีเอ
ไม่นะรถเรา
นี่ไงมันยิงเป็นชุดเลยอ่ะได้ยินเสียงอ่ะ
ได้ยินเหมือนกัน
กลับบ้าน
หากระสุนเร็ว ไปฆ่ามัน
ขับเข้าบังเกอร์ไปหา
แม่งเมื่อกี้ถ้าพี่นัทไม่หลุดนะพี่นัทเป็นคนขับรถใช่ไหม
ก็รอด
ใช่
ใช่ถ้าเมื่อกี้พี่นัทไม่หลุดนี่คือหนีทันอยู่บอกเลย
หนี
ไม่ในตึงแอดรับผิดชอบไหมเรื่องนี้
ไม่รับหรอกมัน
ไม่รับหรอกพี่ ไปแน่น
ความผิดแอดด้วยโอ้แต่ว่าเซิร์ฟ ว่าเดอะฟัคเซิร์ฟวาร์ปเฉย
มันเป็นเซิร์ฟอ่ะมันเป็นเพราะเซิร์ฟ
กูจะโยนปืนลงไปยังไงวะ
ว่าไง
สองรอบแล้วหลุดจังหวะบวกอ่ะ
ไอ้หรอกพี่ช่างมันหาใหม่
0% นี่นะ
เราเปิดปุ๊บรถเราไม่ได้โดนยิงระเบิดรถตำรวจอ่ะมันนี่อยู่แล้ว
น่าจะตู้มเองแหละบักแตกแล้วตู้มเองใช่ไหม
ได้ดูคลิปไหมบุ๊ก
โอ้อัดไว้อู
รถกระบะมันระเบิดทิ้งเนาะแต่ดีนะพี่มันระเบิดก็ระเบิดไปมันก็ไม่ได้ของเราก็ไม่ได้ของ
ใช่
เห็นแล้วหลังเราอู
มันหลุด
ไอ้เหี้ยอะไรกันรถเราเนี่ย
ใช่เหตุไง
อู
มึงขับรถมาหน่อยดิ
มึงอย่ากดสตาร์ทรถ
ขอว่าคนมัน
ขับเลยขับเลย
เจอคนนั้นนี่นะแอด
โอ้
โดนยิง
อะไร
ไม่รู้ดิพี่ลองไปถามดูว่าเซิร์ฟเป็นไง
คนพี่นัทคน
ข้างหน้า
อ๋อ ตอนที่รถเรามันตกมารอบแรกอะอู
อ่าฮะ
เลือดแม่งเหลืออยู่แบบน้อยสัสๆอะ
พี่กระเป๋าอันนี้อยากได้พอดีกระเป๋าสีนี้สวย
สีอะไรสีขาวไหม
แล้วเราโดนมันยิงไง
ที่ศพใช่ไหม
เราอะ
โอ้
เรียบร้อยเลย
ใครไม่รู้เนี่ยคิดว่าไปเลย
ศพพี่ของพี่อย่าเก็บ
เดี๋ยวพี่เอาดิไม่เอาผมกินแล้วนะ
กูกำลังจะไปอยู่เนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
จะเอาของตัวเองกลับไงมันไม่มีเสื้อหนาวที่บ้านไง
เจอไหมเอเคเยี่ยมเลย
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เดียว
มันมีที่หายเลยสัตว์
เขายังไม่ได้ของตรงนี้
วิ่งไปเก็บโอ้มึงอยู่ไหนแล้วเพื่อน
วิ่งกลับบ้าน
ค่อยมาแก้แค้นพี่นะเดี๋ยวค่อยมาแก้แค้น เดี๋ยวรอบนี้เรามาดักมันดีกว่า
ไม่
เราแพ้จำนวน
แล้วเล่นเล่นหนึ่งไม่มันเราไม่ได้แพ้จำนวนเล่นเล่นหนึ่งหลุด
มันหลุด
เลย
ความจริงจังหวะเมื่อกี้พี่นัทขับรถไงแล้วมันเป็นที่โล่งไงถ้าเกิดสมมติว่ามันยิงมาปุ๊บเราเหยียบหนีได้เลยไง
แล้วแบบรถผมก็บักอีกบักแบบเด้งจนระเบิดจริงๆตอนแรกเราไม่รู้เลยนะว่ามันมา
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
จนไอ้อูรถลอยเราก็เห็นนะ
เห็นแบบนั่งไม่นั่งเล็งเราอยู่เลย
เจวิลสันใคร
แต่ว่าผมได้หนึ่ง
นี่อันนี้มันศพกูเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าผมได้
เชื่อเถอะมันไม่ได้เก็บศพหมด
ใช่ มันยังไม่ได้เสิร์ชศพผมเลยศพผม
ใช่บางศพมันก็ไม่ได้รื้ออ่ะ
นี่เรียบร้อยได้ของกลับมา
เอาของพี่นัทวางไว้ตรงพื้นแล้วกันใส่กระเป๋าแล้ว ขอไปเกิดบ้านดีกว่า
ปืน
พี่พูดกับแวดเลยเมื่อกี้ผมหลุดสองรอบแล้วตอนหลุดไอตอนบวก แล้วหงุดหงิดจริงไอ้เหี้ยใครไม่หงุดหงิดบ้างอ่ะ
แอดมินว่าไง
ผมว่าหงุดหงิดเกม
ไม่ตอบเลย
แม่ง
ไอ้นี่ไม่ได้ผิดที่ตัวเกมมันผิดที่ตัวเซิร์ฟ
ผมทักไปหา008เขาบอกว่าเอาใหม่ไม่เป็นไร
นะ
ช่างมันเถอะพี่ซีเรียสไม่เขาบอกว่าเอาใหม่008อ่ะ
คงทำอะไรไม่ได้จริง
ไอ้พี่ไปซีเรียส
แต่ว่าผม
เย็ดเคปืนผมตัด
ผมได้ magazine MP5 ผมได้ magazine MP5 10 อัน
ฮะ
ฮะเดี๋ยว
ขอตำรวจ
ของพี่พีปะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่
ของศพไอ้วิลสันแน่เลย
เขาตายไปรอบ
ดูจากทรงละ
ไอ้เหี้ยมึงเอาแม็กเอ็มไฟ10 อันไปหา
มันไม่เก็บไปอ่ะ
ปืนเสื่อมหมด
เอ้ย พี่บุ๊ก
หืมยังไง
ผมเอาซากมาให้
ซากอะไรอะ
วิ่งไป
เฮ้ยปืนพี่ ไม่สุดเปอร์เซ็น
ที่มันขับรถไปทางที่ไหนแคน
เออ
แคนเมื่อกี้มันขับรถไปทางที่ไหน
รอด้วยดิเดี๋ยวไปพร้อมกัน
SW
โยนทิ้งเลย
ก๊อกมันก็เอาของพี่ไปเหรอ
แคนหันไปที่ทางไหนพี่ไม่รู้
พี่ก๊อกมันเอาของพี่ไปด้วยเหรอ
หมดเลย
ซบเลยไอ้เชี่ยของฟงของฟาร์มเราหายเบิด
SW
<laughs> หายเบิดทีเดียว สวย
ใครก็ได้ยิงทิ้งใหม่ไปเกิดบ้านละออกเกมละ
เกิดบ้าน
อุ้ยยิงไวเลยไอ้นี่
เป็นงาน
เดินขาลากเลยกูกัน
ไว
ยิงไวไม่ทันตั้งตัวเลย
มันก็ไหวอีก
มึงกลับไปเกิดบ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวใครอยู่บังเกอร์มั่ง
ผมกับแพน
รอ
เฮ้ยเนี่ยกระเป๋าเนี่ยอะไรอันนี้ครบเซตเลยเนี่ย
อันนี้ของใครอ่ะ
ของพี่มั้งพี่จะไปเอาชุดไงพี่ไม่มีชุดที่บ้านปืนหายไม่ว่า
โอ้ย
แต่ชุดกูห้ามหาย
ยังไม่ได้ยินเลย
ตาย
ไอ้เหี้ยบ้านอย่างหนาว
คอนเทนต์อีกแล้วเนี่ย
คอนเทนต์
เหี้ย
เดี๋ยวนี้คอนเทนต์เหี้ย
ด่าวันนี้ยับด่ายับ